ขี้เกียจออกกำลังกายแต่หุ่นดีได้ วันนี้ครูไก่โต้งมีวิธีหรือเทคนิคที่จะทำให้เราหุ่นดีหรือหุ่นสวยหรือมีซิกแพคได้ ทั้งที่เป็นคนที่ไม่ชอบออกกำลังกายหรือคนขี้เกียจครูไก่โต้งเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบออกกำลังกายขี้เกียจเพราะว่าการจะออกกำลังกายหนึ่งคือ เราต้องมีเสื้อผ้ามีกางเกงต้องใส่รองเท้าต้องไปเข้าฟิตเนสหรือไปไปยิมทำให้ครูไก่โต้งรู้สึกว่ามันวุ่นวายมันขี้เกียจเลยไม่อยากออกกำลังกายและทีไปทีก็ต้องไปออกเวลาสองชั่วโมงสามชั่วโมงเพื่อจะให้หุ่นดีหุ่นสวยมีซิกแพคแต่วันนี้ครูไก่โต้งมีหนึ่งวิธีที่จะทำให้พวกเราทุกคนสามารถที่จะปั้นหุ่นสวยปั้นซิกแพคได้เหมือนครูไก่โต้งดังนั้นวันนี้คุณต้องทำให้เรื่องการออกกำลังกายเป็นเรื่องที่ง่ายสำหรับคุณตื่นมาแล้วออกได้เลย เมื่อไหร่ที่คุณทำให้เรื่องออกกำลังกายเป็นเรื่องง่ายตื่นมาแล้วออกได้เลย คุณจะอยากทำมันทุกวันแต่ถ้ามันเป็นเรื่องยากคุณจะไม่อยากทำมันดังนั้น วันนี้ครูไก่โต้งก็มีเรียกว่า อุปกรณ์ออกกำลังกายอยู่ในห้องทุกที่ทุกเวลาตื่นขึ้นมาครูไก่โต้งก็มีดัมเบลในการยกน้ำหนักทุกวันทุกวันทำวันละห้านาทีสิบนาที เพียงเท่านี้คุณก็สามารถที่จะหุ่นสวยได้ ไม่จำเป็นต้องออกวันละชั่วโมงสองชั่วโมงครับผมเพราะการที่คุณทำอะไรนานๆคุณจะรู้สึกว่ามันนานมันน่าเบื่อ แล้วก็ไม่อยากให้คุณทำและที่สำคัญคือคุณจะทำได้ไม่ต่อเนื่องทุกวันแต่ถ้าคุณทำวันหนึ่งวันละห้านาทีสิบนาทีครับผมแล้วค่อยเพิ่มไปทีนิดทีนิดจนทุกวันนี้ครูไก่โต้งทำมันทุกวันครับผมยกมันทุกวันวันละห้านาทีสิบนาทีทุกวันนี้ครับผมจนร่างกายมันเป็น automatic ตื่นมาก็ต้องทำตื่นมาก็ทำวันไหนไม่ได้ทำจะรู้สึกแบบว่าไม่สบายรู้สึกว่าปวดเมื่อยกล้ามเนื้อแต่พอทำแล้วก็จะรู้สึกดีขึ้น เพียงเท่านี้คุณก็จะเป็นคนหนึ่งที่จะมีหุ่นสวยหุ่นดี แล้วก็มีซิกแพคเหมือนครูไก่โต้งดังนั้นวันนี้ถ้าคุณอยากจะเป็นคนหุ่นสวยดีแบบขี้เกียจคือ คุณต้องทำให้ร่างกายคุณทำแบบ automatic และที่สำคัญคือไม่จำเป็นต้องทำมันเยอะๆแค่ทำมันทุกวันวันละห้าถึงสิบนาทีหรือ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเพียงแค่นี้ก็พอพอมันไม่นานคุณจะรู้สึกว่ามันไม่น่าเบื่อแล้วก็สนุกแล้วก็คุณก็สามารถทำได้ทุกวัน แล้วมันจะทำให้คุณเป็นคนหุ่นดีสุขภาพดี อย่างขี้เกียจเหมือนครูไก่โต้งปั้นหุ่นสวยแบบขี้เกียจสไตล์ครูไก่โต้ง